ครับสวัสดีครับผม เอา สมเด็จนางพญา พิมพ์เข่าโค้งมาให้ชมนะครับเนื้อดิน วัดพิษณุโลก วัดนางพญานะครับ กูวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลก ดูครับในกรอบ สภาพสวยได้นี่ได้จากชาวบ้านเลยครับ สวยงาม ความอ่อนช้อย ครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกรอบนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ครับชม แกะออกจากตลับกรอบแล้วนะครับมาชมกันครับว่า ความชัดเจนความสวยงามครับความอ่อนช้อยของ มือครับ พระนางพญา พิมพ์เข่าโค้งนะครับ วัดนางพญานะครับพิษณุโลก เนี่ย ยังมีคราบกุเก่าและมีลาดำอยู่นะครับ ลาเก่าลาดำ นะ ตัดข้างนะครับ ขอบตัดข้าง มีลาดำอยู่นะครับลาเก่า คราบกุยังดู นะครับ มีรอยตัด เป็นเส้นๆนะครับรอยตัดยังมีละลางอยู่ครับ รอยตัด เป็นพิมพ์นางพญานะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้ง สวยงามครับ นี่ครับเส้น มือจะอ่อนช้อยถึง นี่เลยนะครับ คำว่าเข่าโค้งก็หมายถึงตรงนี้นะครับมันจะโค้งนะครับตรงหัวข้อเข่านี้ครับจะโค้งจะไม่ตรงครับก็เรียกพิมพ์เข่าโค้ง เส้นมีเส้นเอ็นคอนะครับเส้นคอนี่ครับเส้นคอแล้ว นี้จะเป็นตะแคงสองจะมีเส้นหู ไปเส้นหูนะครับสองข้างครับ เกศจะคล้าย เปลวเพลิงนะครับ ความอ่อนช้อยงดงามนะครับ มีคราบดินคราบปูนะครับเนี่ย คราบดินคราบปูคราบลาดำ เนี่ยค่อนข้างมีลานะครับ พระนางพญาพิมพ์เข่าโค้ง ครับ พระสวยงามครับ ชุดเบญจภาคีต้องนางพญา อยู่ในชุด สมเด็จด้วยนะครับ สวยงามครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้ง ศิลปะจะอ่อนช้อยครับ เส้นสังกติ จะจดตรงสะดือพอดีนะครับ เส้นแขนนี่ครับ เส้นข้อศอก เส้นคอมีหมดนะครับ เกศนะครับเกศเป็นเปลวเพลิงนะครับ ดอกข้างครับ พระนางพญาพิมพ์เข่าโค้ง กู่วัดนางพญานะครับ จังหวัดพิษณุโลก สวยงามครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนัดระยองนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ